ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วปีกว่าๆผมจำเป็นเอาเรื่องเก่ามาให้ดูแล้วมาโยงสู่เรื่องใหม่ปีกว่าๆที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหลังเกิดเหตุกราดยิงที่ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแถลงที่โรงพยาบาลมหาราชนายกท่านยกมือแล้วทำเป็นรูปหัวใจชูไปรอบทิศรอบทางเดินไปขึ้นรถหลังจากนั้นแล้วทำเป็นมือเป็นรูป mini heart ปิดท้ายก่อนขึ้นรถท่านคงต้องการที่จะบอกทุกๆคนว่าเออนี่ประชาชนเอาคุณรักผมผมก็รักคุณนะแต่การกระทำของท่านวันนั้นโดนกระแสโจมตีอย่างหนักว่าไม่สมควรแสดงท่าทีดังกล่าววันนั้นมีคนทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายสิบคนทั้งหมดนี้ไม่ต่างเหตุการณ์ล่าสุดในช่วงสถานการณ์โควิดในประเทศไทยในช่วงโรคระบาดที่ย่ำแย่สุดขีดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์กว่าๆที่แล้ววันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ท่านแถลงข่าวแถลงร่วมกับคณะแพทย์หลังร่วมประชุมเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนและการแก้ไขปัญหาโรคระบาดในช่วงท้ายท่านนายกตอบคำถามผู้สื่อข่าวแล้วเล่นมุกตลกชูสองนิ้วขึ้นมาบอกว่าสองนิ้วนี่เป็นรูปตัว V คือวัคซีนและ V คือ Victory ชัยชนะหมอที่ร่วมแถลงข่าวก็หัวเราะด้วยกิ๊กกักกิ๊กกักนายหัวเราะลูกน้องก็ต้องหัวเราะตามท่านผู้ชมครับนี่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยผู้ใหญ่ที่มีอำนาจที่สุดถ้าหน้าเข้มทุกคนก็เข้มหมดกลัวจะโดนอาละวาดอะไรไหมแต่พอผู้ใหญ่หัวเราะเอิกอักอักไอตัวเองจริงไม่ได้ขำด้วยก็ต้องฝืนใจที่จะทำตัวให้ขำด้วยในวันที่ท่านนายกเนี่ยมีมุกตลกออกมาประกาศสบคกรณีพื้นที่ควบคุมในเขตสิบจังหวัดก็ประกาศออกมาแล้วห้ามร้านอาหารเปิดห้ามนั่งกินอาหารธุรกิจทุกอย่างก็คือว่าพูดง่ายๆว่าท่านประกาศอย่างนี้เท่ากับท่านประกาศให้ร้านอาหารเจ๊งล้มละลายกันนะแต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ตอบออกมาด้วยมุกของท่านบริการ take home ยังมีอยู่แล้วท่านก็อ้างอิงของเพลงของจอห์นเดนเวอร์ Take Me Home Country Road ผมเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงผมพูดไม่ออกจริงๆ Take Me Home Country Road เนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับร้านอาหาร Almost Heaven West Virginia Blue Ridge Mountain มันเป็นเรื่องของคนที่กำลังจะกลับบ้านแล้วเขาพูดถึงภูเขาที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียว่ามันสวยเขาคิดถึงบ้านมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับ Food Delivery Home Food Delivery Take Home มันไม่ใช่ท่านนายกมันคนละเรื่องท่านทีนี้พอพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เล่นมุกตลกชูสองนิ้วท่ามกลางบรรยากาศที่ประชาชนเครียดจากโควิดเครียดจากโรคระบาดวัคซีนขาดแคลนตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตยังไม่ลดเตียงผู้ป่วยไม่พอธุรกิจไปต่อไม่ได้สถานการณ์เช่นนี้มันเป็นสถานการณ์แห่งความชิบหายไม่มีใครเขาขำกับมุกตลกของท่านหรอกดาราศิลปินคนมือชื่อเสียงทั้งคนทั่วไป แชร์พร้อมตำหนิต่างๆนานาเป็นความหมายว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลามาทำตัวตลกคนตายเพิ่มขึ้นทุกวันการเล่นมุกมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกชาวบ้านประชาชนที่เขาสิ้นหวังกับอนาคตในภาวะการเช่นนี้ในฐานะผู้นำประเทศท่านไม่ควรทำไม่ควรเป็นอย่างยิ่งผมสงสัยว่าท่านสำรวมตัวท่านเองไม่เป็นเลยหรือยังไงท่านเห็นชีวิตคนตายเป็นเรื่องสนุกสนานท่านเห็นร้านค้าที่มันเจ๊งเพราะมันปิดไม่มีคนนั่งท่านก็บอกว่า take home food delivery แล้วท่านก็เอาเลียนแบบเพลงของจอห์นเดนเวอร์ผมมีแบนเนอร์หลายแบนเนอร์จะให้ท่านดูบางแบนเนอร์เนี่ยผมไม่เอาขึ้นเพราะว่าใช้คำหยาบไปแบนเนอร์รูปแรกก็คือว่านายกเป็นตลกเพราะเขามองทุกอย่างเป็นเรื่องสนุกไม่เว้นแต่ชีวิตประชาชนแบนเนอร์ที่สองถ้านายกยังเป็นยุทธเตรียมโหลดแอปโครงการคนละเมนวัดชนะพระพร้อมเรารักสัปเหร่อไทยร่วมกตัญญูไทยเที่ยวโรงพยาบาลได้เลยนะจ๊ะแบนเนอร์ที่สามเป็นรูปพลเอกประวิตรข้างๆพลเอกประยุทธ์อ้างคำพูดว่าบิ๊กป้อมไม่เข้าใจคนแห่ไล่รัฐบาลโวยปกป้องนายกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเหนื่อยนี้ยังมีโอกาสมีเวลามาเล่นมุกตลกแบนเนอร์ที่สี่โดยโอ๊ตปราโมทประธานดีเจนักร้องชื่อดังด่าไปก็ไร้ประโยชน์อีกแบนเนอร์คือหมิวสิริรพัฒน์กองตระการคนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกิจการทยอยปิดตัวคนเครียดฆ่าตัวตายคนติดเชื้อไม่มีที่รักษาต้องเป็นคนยังไงวะที่มายืนยิ้มแย้มหัวเราะเอิกอากอีกแบนเนอร์ของคุณมิลลิมิลลิดนุภาคณาธีรกุลอันนี้ขอไม่ขึ้นเพราะพูดจาค่อนข้างจะหยาบคายแบนเนอร์อีกอันคือยังโอมรัฐพงษ์ภูริสิทธิ์นักร้องแรปเปอร์ชื่อดังอันนี้พอไหวคนจะตายหาคนจะหายหากันหมดแต่ยังทำพูดติดตลกมึงจริงจังเปล่าวะนี่คือนายกที่กากที่สุดจริงๆพูดอะไรไม่เคยแสดงถึงความเห็นใจความจริงใจกับประชาชนปกป้องตัวเองอย่างเดียวผมพูดในฐานะประชาชนที่เสียภาษีคนหนึ่งเอาเงินกูไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์บ้างอีกอันหนึ่งเป็นรูปของกล่องเขียนด้วยลายมือผมไม่อ่านแล้วกันอีกอันเป็นแบนเนอร์ของมาชาวัฒนพานิชศิลปินนักร้องนักแสดงนางแบบชื่อดังได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหมอีกรูปหนึ่งเป็นรูปโลงศพที่วางกันเรียงแล้วก็มีพวกท่านนายกกับพวกที่นั่งยืนหัวเราะข้างๆท่านนายกกำลังเต้นรำทำเพลงอยู่รูปที่เจ็ดเป็นรูปของคนที่เข้ามาตรวจร้านอาหารแล้วจู่ๆก็เอาป้ายวางว่าห้ามนั่งแล้วก็เดินออกจากร้านปรากฏว่าเฒ่าแก่ผูกคอตายยังมีอีกหลายรูปซึ่งผมคิดว่ามันน่าที่จะแสดงให้ออกให้เห็นถึงอารมณ์อีกรูปหนึ่งกลับไปวันหน้าเธอจำประเทศไม่ได้นะนี่คือรูปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกหนึ่ง พูดที่ฝรั่งเศสคงพูดกับนักเรียนไทยอยู่ในฝรั่งเศสกลับไปวันหน้าเธอจำประเทศไทยไม่ได้นะฉันบอกให้เพราะมันเจริญมากไงหลายอย่างมันจะเกิดขึ้นสราวุธเฮงสวัสดิ์นักเขียนเจ้าของนามปากกานิ้วกลมได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหมหรือเสียงหัวเราะของคนรอบตัวของท่านมันดังกลบไปหมดแล้วอีกอันหนึ่งเป็นรูปของแองเจล่าเมอร์เคิลกำลังร้องไห้นายกรัฐมนตรีเยอรมนีน้ำตาคลอโควิดฆ่าชีวิตชาวเยอรมันวันเดียว ห้าร้อยเก้าสิบ รายนายกสิงคโปร์ขอโทษประชาชนเหตุขัดแย้งในครอบครัวทำลายชื่อเสียงของประเทศนายกญี่ปุ่นขอโทษประชาชนแทนสสที่ออกท่องราตรีในขณะที่ประชาชนงดออกจากบ้านแล้วรูปสุดท้ายเหตุกราดยิงที่โคราชมีคนตายเป็นจำนวนมากนายกชูนิ้วแสดงความรักวิกฤตโรคระบาดมีคนตายจำนวนมากอารมณ์ดีนายกชูสองนิ้วนี่เป็นแค่ตัวอย่างบางตัวอย่างไม่รู้จะพูดอะไรอีกเอาของชูวิทย์แล้วกันอันสุดท้ายอาทิตย์ก่อนเพิ่งบอกเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงขนาดมั่นใจจะเปิดประเทศแล้วจู่ๆมาอาทิตย์นี้บอกปิดแคมป์คนงานกรุงเทพปริมณฑลและสี่จังหวัดภาคใต้เพราะท่าทางยังไม่อยู่เอายังไงดีครับจะให้หัวเราะหรือร้องไห้หรือร้องไห้ไปหัวเราะไปเหมือนคนบ้าท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่ผมพูดทั้งหมดนี้คืออารมณ์ของสังคมท่านนายกเป็นอารมณ์จริงๆแล้วคนที่ตายล่ะท่านผู้ชมคงรู้นะว่าคนที่ตายไปเมื่อเร็วๆนี้ที่มีชื่อมีเสียงก็คือคุณประกายฟ้าหรือฟ้ายูทูบเบอร์สาวจบชีวิตด้วยการกระโดดตึกตายฟ้าอายุสามสิบเคยทำหากินกลายเป็นนักร้องเป็นยูทูบเบอร์รับงานร้องเพลงมาก่อนมีโรคระบาดร้องเพลงทุกวันอีเวนท์ทุกเดือนมาตลอดเก้าปีเลี้ยงครอบครัวเพราะเป็นลูกคนเดียวเป็นเสาหลักของบ้านพอเจอโรคระบาดงานหายหมดเขาเข้าใจสถานการณ์ดีพยายามปรับตัวทั้งเป็น วี เจ ออนไลน์ทำสตูดิโอถ่ายภาพทำอาหารขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมจีนขายคุกกี้แต่ไม่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเพราะร้านอาหารถูกสั่งปิดเป็นระยะเนื่องจากโรคระบาดพอรายได้ไม่มีรายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านค่ากินอยู่คนในครอบครัวเยอะขึ้นในที่สุดตัดสินใจฆ่าตัวตาย สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนนรักษ์อายุ หกสิบสอง และนางสรินดาพิทยศรีนาคอายุ หกสิบสี่ สามีภรรยากอดคอกันฆ่าตัวตาย ท่านผู้ชมเครียดไม่มีเงินใช้หนี้ ห้าหมื่น บาทลูกชายที่บวชเป็นพระบอกว่าพ่อกับแม่ขายผลไม้เร่ขายไปตามหมู่บ้านต่างๆกู้ยืมเงินนอกระบบมาเป็นทุนขายของทยอยผ่อนคืนล่าสุดไปกู้อีกก้อนหนึ่งดอกเบี้ยวันละยี่สิบบาทมาลงทุนขายผลไม้อีกก็เจอปัญหาโรคระบาดทำให้ขายของไม่ได้ตะเวนขายไปตามหมู่บ้านก็เข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้หนี้สิน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทดอกเบี้ย เก้าพัน บาทเป็น ห้าหมื่นหกพัน บาทก็เลยฆ่าตัวตายทิ้งข้อความว่า สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลกนี้อยู่ต่อไปก็ทรมานเหลือเกินเราขออโหสิกรรมทุกๆคนด้วยลาก่อนจากต้อยผู้อาภัพนี่คือข้อความในจดหมายอีกกรณีหนึ่งนายจิระเดชหอมเสียงเจ้าของโต๊ะจีนใช้ปืนเก้ามมยิงตัวตายทิ้งจดหมายอยากบอกว่าผมพยายามทำดีที่สุดแล้วขอให้โทษพ่อแม่ที่ผมเป็นลูกที่ดีไม่ได้แต่พยายามแล้วขอโทษทุกคนที่เสียใจหรือไปทำให้ใครเสียใจที่คาดหวังในตัวผมหากผมไม่อยู่อยากจะบอกว่ารักแม่ให้แม่ดูแลตัวเองด้วยขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังทำให้ใครเสียใจขอโทษด้วยพยายามแล้วคนที่ฆ่าตัวตายคนนี้เขามีธุรกิจงานจัดเลี้ยงที่ชลบุรีธุรกิจโต๊ะจีนเขาหยุดหมดเพราะมีโรคระบาดตารางจองโต๊ะจีนถูกยกเลิกไปหมดหมดระลอกที่สามกำลังจะเริ่มทำท่าจะไปได้ดีมาเจอระลอกที่สามไม่รู้จะทำไงก็เลยฆ่าตัวตายแขกคนหนึ่งชื่อ เซตักบาหรือบังกัตปาทานห้าสิบเอ็ดปีใช้ปืนเก้ามมยิงตัวตายเครียดโรครุมเร้าอาการซึมเศร้าไม่มีรายได้เพราะงานที่เคยทำทำอะไรไม่ได้อีกกรณีหนึ่งนครปฐมณัฐยาตุ้นสกุลกับนายทิชากรตุ้นสกุลใช้เชือกผูกคอตายกับราวผ้าม่านเป็นคนทำโปรแกรมเมอร์ทำงานอยู่บ้านแล้วงานไม่มีให้ทำอีกเพราะเขาเลิกจ้างเพราะโรคระบาดยี่สิบมิถุนาเมื่อเร็วๆนี้ชลบุรีนางทองคำพรหมเมืองอายุเจ็ดสิบหกปชิตตาเศรษฐเตชกุลอายุสี่สิบเจ็ดน้องสาวเล่าให้ฟังว่าลงทุนทำธุรกิจแต่ธุรกิจไม่ดีเพราะว่าโรคระบาดล้มละลายทิ้งจดหมายลาตายเขียนตัดพ้อฝากดูแลแม่ด้วยนะหนูต้องลาทุกคนแล้วจริงๆล่าสุดหนุ่มขายปลาหมึกย่างโดนเขายึดรถที่ขายปลาหมึกก็คือรถเข็นนั่นเองอะไม่กี่หมื่นบาทเพราะไม่มีเงินส่งค่ารถเข็นเพราะไม่มีคนซื้อปลาหมึกก็ฆ่าตัวตายเหมือนกันถึงแม้ปริมาณของคนตายเนี่ยยังไม่ถึงสิบคนที่ฆ่าตัวตายแต่ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อแสนคนแล้วในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาสูงที่สุดในรอบสามปีตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ สามปีนี้สูงที่สุดแค่ สามสี่ เดือนเองแสดงว่าคงต้องมีคนฆ่าตัวตายต่อไปเป็นเรื่องเศร้าไหมชีวิตคนตายคนหนึ่งตายเพราะตัวเองเล่นการพนันอีกเรื่องหนึ่งแต่ตายเพราะว่าเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมบังคับให้ต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าเป็นคนจิตใจไม่เข้มแข็งแต่ก็โทษเขาไม่ได้คนบางคนเนี่ยติดเงินแค่ค่ารถเข็นสำหรับเข็นขายปลาหมึกแล้วเขามายึดรถเข็นไปเท่ากับว่าไม่มีช่องทางทำหากินพรุ่งนี้ตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกไม่มีจะแดกแล้วก็เลยเอาชีวิตมาแลกเล็กๆน้อยๆนี่ท่านผู้ชมครับ ไอ โอ ท่านนายกครับสื่อมวลชนที่เชียร์ท่านนายกครับอย่าไปมองข้ามชีวิตคนหนึ่งคนจะเป็นคนขายปลาหมึกหรือจะเป็นคนรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่มีค่าทั้งสิ้นบางครั้งเหตุการณ์เราช่วยอะไรไม่ได้ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ว่าตัวผู้นำประเทศต้องรู้จักบรรยาบัญญังสำรวมตัวเอง ว่าเวลานี้นะเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่มาพูดเล่นกันตั้งใจทำงานกันจริงจังไม่ใช่เวลามาชูสองนิ้วไม่ใช่เวลามาเล่นมุกและไอ้พวกที่ล้อมรอบนายกนี่ก็หัดสำรวมบ้างถ้านายกจะเล่นมุกตลกก็ให้เขาเล่นไปคนเดียวพวกคุณเนี่ยสงบไม่ต้องไปหัวเราะตามยืนเฉยๆให้รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเครียดช่วงเศร้าโศกของชาติบ้านเมือง